เฮ้ยนี่หนูน้อย เด็กนี่จะส่งเสียงดังนะ เอาไว้วันหลังอาจจะพาไปดูปลาทองเลี้ยงอมยิ้มดีไหมล่ะฮะ
หนูไม่กินอมยิ้มเดี๋ยวฟันผุ คนชั่วเมืองหายไปอยู่นี่นี่มาจับเขาแล้ว
ไปตาม
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
ชดใช้มาเลยนะแกทำอะไรไว้เนี่ย
จะหนีไปไหนไอ้คนละยำทำไมพวกเราไม่มีบ้านอยู่คนละยำกล้าไปนี่เหรอจัดการเลยช่วยกันจัดการ
แล้วนี่แหละ
ใคร
ฉันเอง
ตะแก่จู้
ไม่ต้องห่วงฉันมาคนเดียวโอ้โห นายอาการหนักนะเนี่ย
ฉันไม่เป็นไร
ฉันพาไปโรงพยาบาลเอาไหม
ไม่ต้องหรอกพักผ่อนแป๊บเดียวก็หายไม่เป็นไร
ฉันเคยคิดว่าฉันทิ้งความรักไปแล้ว แต่ว่าที่แท้ความรักไม่เคยทิ้งฉันไปไหน
忘記生與死，押上性命保衛你，燃燒全部未懂。